สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่ผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับก็มีสามคู่มาจากสามลีกมาฝากกันเลยนะครับไปเริ่มที่เวลาห้าโมงเย็นกันก่อนครับไปดูฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้คู่เดียววันนี้นะครับอุนซานฮุนไดอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างแดกูครับอุนซานยี่สิบเก้าแต้มแม่ล่าสุดคือการบุกไปเล่นชิงแชมป์สโมสรโลกและแพ้รวดมาทั้งสามนัดเลยนะครับก็คงต้องกลับมาเน้นในลีกครับตอนหลังก็มิลอสโทยักปากหลังชาวโปแลนด์นะครับตรงกลางนี่มีสองนักเตะบราซิลนะครับดาริยันโบยานิกกับกุสตาฟลูกวิกสันกองหน้าเป็นเอริกฟาริอาสกองหน้าชาวบราซิลครับเจอกับแดกูจมบวยมีสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้กังวอนมาเละศูนย์ต่อสามนะครับก็มีตัวบราซิลเป็นแกนนะครับไคโอมาเซโลประกันหลังตรงกลางบูโน่ลามาสข้างหน้าก็เป็นเอ็ดการ์ตัวบราซิลเล่นกับคอนเตยุนนะครับเจอกันมานัดแรกอุนซานบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมอุนซานเป็นต่อพอสมควรนะครับแม่ดูแล้วอุนซานคงต้องกลับมาเน้นเกมในลีกแล้วครับหลังจากที่แม่ไปแพ้รวดมาในแชมป์ชิงแชมป์สโมสรโลกเจองานง่ายนะครับแดกูนี่ฤดูกาลนี้เป็นทีมแจกแต้มเลยครับวัดใจอุนซานฮุนไดการันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองนะครับ คู่ต่อมาอ่ะไปที่คู่ดึกเลยก็ได้นะครับเวลาตีหนึ่งครึ่งไปดูฟุตบอลโรมาเนียนัดแรกของฤดูกาลครับเซอัวบูคาเรสต์ทีมแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับเฮอร์แมนสตัดเซอัวเนี่ยเพิ่งจะเล่นในฟุตบอลซูเปอร์คัพชนะ ซี เอฟ อาร์ ครูดมา สองหนึ่ง นะครับแนวรุกก็นำโดยฟอเรงทานาเซ่เดวิดมิคูเลสชูครับกองหน้าเป็นเดนิสอาลีเบกกองหน้าตัวเก่งเจอกับเฮอร์แมนสตัดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบอันดับแปดนะครับแต่หลักก็เตียโก้กอนซาเวสปากหลังชาวโปรตุเกสมิดฟิลด์คาลิฟาคูยาเบ้ตัวแกมเบียนะครับข้างหน้าก็คริสเตียนเนกัตกับโอเลเลียงชิชูครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเฮอร์แมนสตัดดีกว่านะครับในบ้านชนะ สองศูนย์ บ้านสเตอัวเนี่ยจบ หนึ่งหนึ่ง ก่อนเกมเซอัวบูคาเรสต์เป็นต่อนะครับเซอัวเนี่ยแม่ป้องกันแชมป์ลีกโรมาเนียครับแล้วก็มีการเสริมทัพที่ดูน่าสนใจวันเล่นกับเซียบาคูดก็เล่นดีนะครับเกมนี้เล่นในบ้านน่าจะเอาคืนได้ครับก็น่าจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นครับปิดท้ายเวลาตีหนึ่งสี่ห้านะครับไปดูฟุตบอลลีกของไอร์แลนด์สลิโกโรเวอร์จะเปิดบ้านเจอกับเดอรี่ซิตี้ทีมรองบ๊วยนะครับสลิโก้สี่สิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแชมร็อกมาสองต่อสองก็ฟิโลฮากิกี้นัดที่แล้วยิงสองลูกมีวิลสันวาเวรูกับโอเว่นเอลดิงนะครับเจอกับเดอรี่รองบ๊วยมียี่สิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มวอเตอร์ฟอร์ดมา เจ็ดสอง ครับซาดูดิยัลโลมิเชลดัฟฟี่กองหน้าเป็นเลียมบอยส์นัดที่แล้วยิงแฮตทริกด้วยนะครับเจอกันมาฤดูกาลนี้แล้วสองนัดปรากฏว่าเดอรี่เอาชนะหมดเลยนะครับในบ้าน สามศูนย์ เกมเยือน หนึ่งศูนย์ ครับก่อนเกมเขามองสลิโก้ เขามองฝั่งเดอรี่เนี่ยแม่บุกมาเหนือกว่านะครับแม่แต่ดูแล้วเนี่ยพี่เจตยังชอบไปที่สลิโก้โรเวอร์ครับชนะมาสี่นัดรวดมองว่ายังไงก็มีโอกาสมากกว่าครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเลยนะครับสรุปสามคู่ครับชอบไปที่อุนซานฮุนไดเซอูบูคาเรสต์และสลิโก้โรเวอร์ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ